เมนู
ต้มยำขาหมู
ต้มยำขาหมู
นี่เห็นไหม
ไม่ถูกหวยแต่เราก็กินได้
ใช่ใช่ไม่เกี่ยวกัน เอาอ้อมมาถ่าย
อันนี้ต้มหน่อไม้
แพ้ยางอะนะแพ้ยางแพ้ยาง ยางเกง ชำแหละก่อนนะคะ ต้องชำแหละ สั่นสั่น นะ ตรงนี้อร่อย ตรงนี้อร่อยที่สุด เดี๋ยวจะต้องหา ยางเกงมาต้ม เดี๋ยวตรงนี้ต้ม อ่ะเดี๋ยวชำแหละ เก็บ มาเขียว ชำแหละก่อน ชำแหละชำแหละ ชำแหละ ชำแหละเนื้อออกก่อน สุดยอด อ้อมเอาแค่นั้น
จิ้มน้ำพริกกะปิ
ก็บีบมะนาวเอา ไม่ยากอะไร ไม่จะกินดิบ
เอาเป็นปอบเด้อ
<laughs>
เอาคลิปช็อต มาแค่คลิปช็อตหนูแค่เอาผู้ติดตาม
ยังไม่ได้เลยผู้ติดตาม
ก็ช็อตด้วยยาวด้วยแหละ
เนาะลงไปพร้อมๆกันเนาะ มันจะได้สะสมใช่ไหม
ใช่ สะสม ตัด หั่นเรียบร้อย รอต้ม
เครื่องต้ม ต้มยำ
อะไร
เขียวนะหมูไปซื้อ995ใช่ไหมเมื่อเช้าเขาเขียนอยู่สองตัว95ตัวเองก็ พอมึงนั่นเว่าไว้แห้งขนาดได้ก็ลูกนะย่านจะลูก
อะไรจ๊ะ
ตังตก กินแม่มกี้อย่างเงี้ยตก ไปจ่ายค่าไอ้
พี่จุกฟังแม่เลย
ทำไมมันโหลย
เหมือนตกน้ำมา
เหมือนตกน้ำมามันเป็น
มันโหลยโทยมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องถ่ายกลางคืนไม่สวยเหมือนของลุงเนาะ
เออเดี๋ยวก็ต้อง ไอ้ตะกร้าเรามันเป็นหมดวะจ้า
ล้างแล้ว
เพื่อความหอมนะคะ ตัด
เอาแล้วตีนนั่นนะ
เอานิ้วไว้
ใส่ไปทั้งชุดเลย
น่ากินมาก
อันนี้น้อยไป
ซื้อมาไหม ของเราไม่มีเหรอ
มีแต่ว่า มันขยันเกินไง
ต้มหน่อไม้ไว้ด้วยนะ กินกับ
ถ่ายไม่ใครถ่ายแม่
น้ำพริกกับ กะปิ
ถ่ายลงแม่แต่มันพูดแค่
อันนี้ข้าวต้มแบบกิน ตามบ้านนะคะ
ลูกหลานเยอะ ทุบ ทุบทุบ แค่นี้พอ ร้อย
เอาใส่หม้อแล้วเหรอ
ชบ
ใส่แล้ว นี่หม้อดูดิ ใส่หม้อเรียบร้อย
ผง
ผงชู ผงนัวนะจ๊ะ
ผงชูรส ผงนัวใส่คือให้ปรับสภาพน้ำให้เขาจะได้ออกรสชาติ
ผงนัว
ปลา
นี่คือปรับสภาพน้ำนะคะ
ไตนะจ๊ะไตนะจ๊ะอย่าเค็มมากนะจ๊ะไตนะ
ไตไม่เกี่ยวไตถ้าไม่ใส่ เตรียมพร้อม
หอม
ไว้ตอนจบ เราต้องใส่ช้อนก่อน
ต้
ต้มช้อน
ต้มช้อนก่อนนะจ๊ะ
ช้อนเปื่อยเมื่อไหร่ หมูเปื่อยตอนนั้นแหละ ทีนี้เราก็มาใส่หมู
หมดแล้ว
ต้มจนกว่าช้อนจะเปื่อยนะคะ ต้มจนช้อนจะเปื่อยแล้วหมูมันก็จะเปื่อย นี่
หมดเลยบ่อยขาหนึ่ง
ต้มหมดเลยเอาไว้ทำอะไร
กินได้หลายมื้อ
นี่
หลายเวลา
โอเค ไม่คน
ไม่คนจ้า
รออีก
กินอะไร กินแล้วเหรอ
นี่
ช้อนเอาฟองมันออก
ตักใส่นี่
ฟอง เดี๋ยวทำไอ้ น้ำพริกใส่ให้ เนาะ ทำใส่ให้อยากกินแบบแซ่บไหม ใส่ให้
พริกจิ้ม
พริกป่นเนาะ ปึ๊บ
ข้าวคั่วเลยนะ
ใช่ใช่ เห็นไหม นี่นัวๆหน่อย
แม่กินด้วยได้ไหม
เอาบีบมะนาว มะนาว เปรี้ยวๆ ไปเดี๋ยวตักให้ ตักใส่
ไว้เนาะ
นี่แล้วก็ใส่ ลงไปมันก็จะ นัว นี่ เอาแบบใด
แบบบ้านๆเลยเนี่ย
บ้านๆเลย
กลืนน้ำลายแล้วล่ะ
นี่
หอมหวนๆเลย
โอ้ย
พอกินไหม
เอาอย่างพออย่าง นี่ ใส่ไว้เลย
สีตรงนี้ไม่สวย
ลาดลงตรงนี้ก็ได้พริกอะ
ใส่ไหม
สีขาว
เอาป้าไอ้นั่นไง นี่
เอาหน่อไม้
เด็กอ้วนเด็กอ้วน